บทที่ 441 ตระกูลอูอยากเกี่ยวดอง ในเวลานี้ซ่งหลงวี่ที่นิ่งเงียบใช้สายตาจ้องมองก็มองออกว่าสองพ่อลูกตระกูลอูคิดอย่างไรกับซ่งหวั่นถิง ในตอนนี้ในใจเขาก็เริ่มมีความกระตือรือร้นขึ้นมา ถ้าซ่งหวั่นถิงสามารถแต่งงานเข้าตระกูลอูได้สำหรับตนเองแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย พอถึงตอนนั้นซ่งหวั่นถิงก็จะกลายเป็นคุณนายก็จะไม่มาแย่งสมบัติตระกูลซ่งกับตนเอง ตนเองก็จะได้กลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูลซ่งเต็มตัว เขาก็กลัวว่าซ่งหวั่นถิงจะไปคบหากับเย่เฉิน เขาไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเย่เฉิน รู้เพียงว่าเย่เฉินคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความที่มีพลังพิเศษอะไรสักอย่าง และทำให้คุณปู่เคารพชื่นชมเขาอย่างมาก ถ้าซ่งหวั่นถิงไปคบกับเย่เฉินจริงๆแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลย เย่เฉินจะต้องเข้ามาในตระกูลซ่งแน่ พอถึงตอนนั้นตนเองก็จะลำบาก เดิมทีซ่งหวั่นถิงก็เป็นศัตรูตัวฉกาจที่จะมาแย่งสมบัติของตระกูลอยู่แล้ว ถ้าเธอไม่แต่งงานออกไปก็ยังคงเป็นศัตรูของตนเองอยู่เสมอ แล้วอีกอย่างคุณปู่ก็เคารพเย่เฉินมาก แม้แต่ฝันก็ยังอยากจะให้เขามาเข้าร่วมตระกูลซ่ง ถ้าซ่งหวั่นถิงทำตามฝันของคุณปู่ให้เป็นจริงแล้วก็ เช่นนั้นคุณปู่ก็จะให้ความสำคัญกับเธอและเย่เฉินมากขึ้น พอถึงตอนนั้นซ่งหวั่นถิงกับเย่เฉินอยู่ที่ตระกูลซ่งด้วยกัน แล้วจะยังมีวันที่ตนเองจะได้งูหัวขึ้นมาได้อีกหรือ ดังนั้นที่เขาไม่อยากเห็นมากที่สุดก็คือซ่งหวั่นถิงอยู่กับเย่เฉิน ตอนนี้ตระกูลอูมีใจอยากจะเชื่อมสัมพันธ์ ที่ตนเองต้องทำก็คือหาวิธีหาโน้มน้าวให้คุณปู่กับซ่งหวั่นถิงยอมรับตระกูลอู รีบๆให้ซ่งหวั่นถิงแต่งงานออกไปเสีย ซ่งหวั่นถิงกลับไม่รู้ว่าพ่อลูกตระกูลอูและซ่งหลงวี่ในใจคิดเช่นไร พูดคุยสักพักเมื่อเห็นว่าเวลาก็ผ่านไปนานแล้ว ก็เลยอ้างว่าไม่อยากรบกวนแล้วรีบลากลับ อูตงไห่และอูซินก็มาส่งทั้งสองถึงข้างล่างตึก มองพวกเขาขึ้นรถพอรถออกไปไกลแล้วอูตงไห่ก็พูดชื่นชมว่าหวั่นถิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยทีเดียว อูซินทางด้านข้างก็พยักหน้าแล้วพูดว่าไม่คิดเลยว่าไม่ได้เจอกันไม่กี่ปีเธอจะสวยขึ้นขนาดนี้ อูตงไห่ก็พูดอย่างตั้งใจว่าความสวยนั้นเป็นรองชาติตระกูลการศึกษาการวางตัวถึงจะเป็นจุดสำคัญ พูดไปดังนั้นเขาก็พูดอีกว่าแต่ว่าด้านพวกนี้หวั่นถิงมีหมดแล้วถ้าแกได้แต่งกับเธอสำหรับแกแล้วมันเป็นการเลือกที่ถูกต้องที่สุด อูซินก็หัวเราะชอบใจพูดว่าพ่อครับเรื่องนี้พ่อต้องช่วยผมนะพ่อแม่ของหวันถิงเสียชีวิตไปแล้วจะต้องเข้าหาทางปู่ของเธอ อูตงไห่ก็ยิ้มพูดว่าเรื่องนี้แกวางใจได้เลยพ่อมีแผนแล้ว เชื่อว่านายท่านซ่งก็อยากจะให้หวันถิงแต่งงานกับตระกูลดีๆเหมือนกันส่วนตระกูลอูเรานั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด พูดจบอูตงไห่ก็พูดต่ออีกพ่อคิดว่านะถ้าพ่อเอาเรื่องนี้ไปคุยกับนายท่านซ่งเชื่อว่าคงจะรีบตอบตกลงอย่างแน่นอน จากนั้นก็จะเริ่มไปคุยกับหวันถิงถ้ามันราบรื่นภายใน1 เดือนก็คงจะสามารถจัดการเรื่องงานแต่งได้เลย ดะดีเลยครับ อูซินพูดอย่างติดอ่างทั้งตื่นเต้นว่าทางที่ดีก็จัดงานแต่งภายในปีนี้เลย อูซินในตอนนี้ในหัวก็มีแต่ซ่งหวันถิงส่วนน้องชายที่น่าสงสารของตนเองนั้นเขาได้ลืมไปเสียสนิท อีกด้านหนึ่งพอกลับมาที่ห้องนอนอูฉีก็เริ่มหิว พวกพยาบาลก็เริ่มวุ่นวายกันเอาอุจจาระที่ฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงเข้ามาป้อนอูฉีให้กินอย่างหนำใจจากนั้นก็ใช้วิธีล้างท้องพยายามล้างเอาสิ่งที่กินเข้าไปล้างออกมาให้หมด อูตงไห่ก็เข้าไปดูแล้วก็หน้าบึ้งเดินออกมา อูซินกลับไม่เคยเข้าไปเลยนั่งอยู่บนโซฟาด้านนอกคนเดียวเปิดดูหน้าวีแชทของซ่งหวันถิง ก่อนที่ยังไม่ได้มาเมืองจินหลิงเขาไม่เคยสนใจซ่งหวันถิงเลยสักนิด บทที่ 442 เพียงแต่ว่าได้พบกันเมื่อครู่ก็ได้จุดประกายความหวังที่มีต่อซ่งหวันถิงที่อยู่ในใจลึกๆของเขาขึ้นมา ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะดูรูปบนหน้าวีแชทของเธอทุกรูปให้หมด เขาตั้งใจสังเกตรูปทุกรูปบนหน้าวีแชทของซ่งหวันถิงดูไปชื่นชมไปช่างเป็นผู้หญิงหนึ่งในหมื่นที่สวยจริงๆทั้งเรือนร่างไม่มีที่ติเลย ดังนั้นในใจเขาก็ได้สาบานขึ้นในใจไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จะต้องได้ซ่งหวันถิงมาครอบครองให้ได้ อีกด้านในเวลานี้ ซ่งหวันถิงและซ่งหลงวี่กำลังอยู่บนทางกลับบ้านซ่งหลงวี่ก็หลอกถามซ่งหวันถิงว่าหวันถิงพี่ดูอูซินเหมือนว่าเขาจะมีใจให้เธอนะ ซ่งหวันถิงพูดออกมาเรียบๆเพียงคำเดียวว่าเหรอ ซ่งหลงวี่ถามอย่างสงสัยว่าทำไมเย็นชาเช่นนี้ ทำไมล่ะคะ ซ่งหวันถิงพูดว่าเขาจะคิดอย่างไรกับหนูแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะคะ หรือจะต้องให้หนูแสดงอาการดีใจขึ้นมาถึงจะพอใจ ซ่งหลงวี่ถามไปอีกว่าอูซินก็รูปร่างหน้าตาหล่อดีเธอไม่รู้สึกอะไรกับเขาบ้างเลยหรือไง ซ่งหวั่นถิงส่ายหน้าแล้วพูดว่าหนูไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยในสายตาหนูแม้แต่เพื่อนก็ยังไม่นับอย่างมากก็เป็นแค่คนที่เกือบจะรู้จักกัน ซ่งหลงวี่รีบพูดโน้มน้าวว่าแกโง่หรือไง ตระกูลอู๋มี power มากนะ เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงหนาน ถ้าแกได้อยู่กับอูซินแล้วก็สำหรับตระกูลซ่งแล้วก็เป็นเสมือนเสือติดปีกเลยเชียวนะ หนูไม่รู้สึกอะไรกับเขาซ่งหวั่นถิงตั้งใจพูดหนูจะไม่อยู่กับคนที่ไม่รู้สึกอะไรด้วยต่อให้เป็นคนรวยระดับโลกก็เหมือนกัน ซ่งหลงวี่พูดอย่างตกใจว่าแกคงจะไม่ใช่ไปชอบไอ้เย่เฉินอะไรนั่นแล้วหรอกนะ ซ่งหวั่นถิงก็มองซ่งหลงวี่ด้วยทีท่าไม่ค่อยอยากจะคุยต่อ ซ่งหลงวี่ก็ถอนหายใจพูดว่าน้องสาวของพี่แกว่าแกโง่ไหมล่ะ คุณปู่ก็เลอะเลือนให้แกไปตามจีบไอ้เย่เฉินนั่นแกคิดว่าจะจีบติด หรือ เขามีเมียอยู่แล้วแกล่ะ เป็นผู้หญิงที่สูงส่งกว่าผู้หญิงในเมืองจินหลิงทั้งหมดจะไปอยู่กับผู้ชายอย่างนั้นได้อย่างไร ซ่งหวั่นถิงก็พูดอย่างหลบเลี่ยงว่าพี่คะเรื่องของหนูพี่ก็ไม่ต้องมาเหนื่อยใจเลยค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเอง เฮ้อ ซ่งหลงวี่แกล้งทำเป็นถอนหายใจด้วยความเสียดายแล้วพูดว่าพี่น่ะเห็นแกโตมาพี่ก็อยากจะให้แกได้แต่งงานกับผู้ชายที่คู่ควรกัน และเป็นผู้ชายที่ไม่เคยแต่งงานเหมือนกับแกถ้าให้แกไปแต่งกับเย่เฉินที่แต่งมา2 รอบแล้วพี่ก็รู้สึกเสียดายแทนแกเลย พูดจบซ่งหลงวี่ก็เสริมไปอีกว่าแล้วอีกอย่างเย่เฉินคนนี้เป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านผู้หญิงมันจะเหมาะสมกับแกได้อย่างไรกัน ซ่งหวั่นถิงเอียงหน้ามาแล้วมองซ่งหลงวี่พร้อมตั้งใจพูดว่าพี่คะอาจารย์เย่ไม่ได้แย่อย่างที่พี่พูดเพียงแต่พี่ยังไม่ได้เห็นจุดเด่นในตัวของอาจารย์เย่ก็เท่านั้น ซ่งหลงวี่ก็พูดอย่างไม่พอใจเล็กๆว่าเขาน่ะหรือจะมีอะไรดี ก็แค่ทำยาได้แค่นั้นไม่ใช่หรือ พี่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรดี ซ่งหวั่นถิงส่ายหน้าแล้วพูดนิ่งๆว่าทุกๆคนก็มีหลายด้าน ในสายตาคนมากมายอาจารย์เย่เป็นเหมือนคนไม่เอาไหนเป็นเขยที่แต่งเข้าบ้านผู้หญิงแต่ในสายตาหนูเขาเป็นเทพคนหนึ่งเขาไม่เหมือนกับใครๆเลย ซ่งหลงวี่ก็เบ้ปากพูดว่าแกคงไม่ใช่คิดว่าเขาเป็นมังกรอะไรนั่นเหมือนกันกับเศรษฐีพวกนั้นหรอกนะ พี่อยากจะขำตายเพราะคำนี้ มังกรในโลกมนุษย์ถุย ซ่งหวั่นถิงก็มองซ่งหลงวี่รู้ว่าซ่งหลงวี่ตอนนี้เหมือนกับคนปัญญาอ่อน ส่วนในใจของซ่งหลงวี่กลับรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องให้ซ่งหวั่นถิงและพ่อได้แหกตาดูกันใหม่แล้วว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเย่เฉินนั้นเป็นเช่นไร เย่เฉินมียาวิเศษและเป็นมังกรที่แท้จริงในโลกมนุษย์ไม่ใช่หรือ เช่นนั้นฉันก็จะหาทางให้อู่ซินกลายเป็นซึงหงอคง ถลกหนังเขาเสียดึงเส้นเอ็นเขาซะ บทที่ 443 ในขณะเดียวกันซือเทียนฉีก็กำลังอยู่ในจี้ซื่อถังของตนเอง และกำลังเหม่อมองยาอายุวัฒนะที่เย่เฉินให้ตนเองมา ในหัวก็หวนนึกถึงคำที่เย่เฉินพูด เย่เฉินพูดกับตนเองว่ายาเม็ดนี้สามารถทำให้ตนเองหนุ่มขึ้น10 ปี และชีวิตก็ยืนยาวไปอีก10 ปี ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเย่เฉินมีพลังวิเศษ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสรรพคุณเช่นนี้มันเหมือนกับว่าเกินจริงมากไปหน่อย มีคำพูดหนึ่งว่าดอกไม้ยังมีวันผลิบานอีกครั้งแต่คนไม่มีวันหวนกลับคืนวัยเยาว์ มนุษย์สามารถจัดการกับธรรมชาติทุกสรรพสิ่ง แต่ไม่มีทางทำอะไรกับกาลเวลาได้ บนโลกใบนี้จะมียาที่ทำให้คนกลับมาหนุ่มแน่นอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรกัน แต่ว่าพอคิดดูว่ายานี้อาจารย์เย่เฉินเป็นคนให้มาซือเทียนฉีก็มั่นใจกับยานี้อย่างมาก เขาคิดว่าอาจารย์เย่คงจะไม่หลอกลวงเขาแน่นอนในเมื่อเขาพูดเช่นนี้ยาเม็ดนี้ก็จะต้องมีสรรพคุณที่มหัศจรรย์ ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจทำตามที่เย่เฉินบอกกินยานี้ลงไปเสีย ซือเทียนฉีค่อยๆเอายาอายุวัฒนะใส่ในปากเดิมคิดว่ายานี้จะกินยากแต่คิดไม่ถึงว่าพอยาเข้าปากก็กลายเปลี่ยนเป็นรสชาติหวานแล้วไหลลงคอลงท้องไปเลย จากนั้นก็เป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ที่ซือเทียนฉียากจะลืมได้ทั้งชีวิต เขารู้สึกว่าทั้งร่างกายมีพลังอุ่นๆล้อมรอบ พลังอุ่นๆนี้เหมือนกับพลังมหัศจรรย์มีผลกับร่างกายทุกส่วนของตนเอง เริ่มแรกรู้สึกว่าใบหน้าของตนเองเริ่มตึงๆจากนั้นผิวหนังก็คันๆชาๆจากนั้นก็รู้สึกว่าทุกส่วนของข้อต่อได้ร้อนเผาขึ้นมา ไม่กี่นาทีต่อจากนั้นซือเทียนฉีก็รู้สึกเหมือนเกิดใหม่ ราวกับว่าทั้งร่างกายได้กลับไปเหมือน10 กว่าปีที่แล้วเสียอย่างนั้น เขาเดินมาตรงกระจกโดยสัญชาตญาณลืมตามองดูก็ตกใจกับตนเองในกระจก ถึงว่าตนเองรู้สึกใบหน้าตึงๆที่แท้ผิวหนังที่เหี่ยวย่นของตนเองได้กลับมาตึงขึ้นไม่น้อยเลยดังนั้นพอมองดูไปแล้วก็เหมือนว่าจะอ่อนเยาว์10 กว่าปี ที่น่าอัศจรรย์มากกว่านั้นก็คือเส้นผมที่เดิมทีเป็นสีขาวไม่คิดเลยว่ามันจะกลับกลายเป็นผมสีดำในทันตาเห็นว้าวว้าว เดิมทีร่างกายที่อ่อนแรงตัวโค้งหลังโก่งนิดหน่อยนั้นตอนนี้ก็ได้กลับมายืนตรง เดิมทีพวกข้อต่อต่างๆที่หมดสภาพไปตามกาลเวลาก็มีการเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างมาก ซือเทียนฉีรีบจับชีพจรของตนเองดูเพื่อตรวจจากนั้นพบว่าพละกำลังและชีพจรของตนเองดีกว่าก่อนหน้านี้อย่างมาก มันก็แสดงว่าตนเองไม่เพียงจะดูหนุ่มขึ้น กระดูกไม่เพียงแข็งแรงขึ้นอวัยวะของตนเองทั้งหมดทั้งภายในภายนอกล้วนแล้วอ่อนเยาว์ขึ้นทั้งหมด ก็เท่ากับเปลี่ยนจากอายุ70เป็นคนอายุ60ในชั่วพริบตา ซือเทียนฉีดีใจจนแทบบ้า ถ้าหากพูดถึงชีวิตคนชีวิตหนึ่งเหมือนกับกลไกไขลานของนาฬิกาเช่นนั้นพลังของกลไกไขลานก็จะค่อยๆสูญสิ้นพลังงานไปเรื่อยๆตามเวลาไปจนหมดลาน ส่วนตอนนี้นาฬิกาปลุกของชีวิตซือเทียนฉีก็เท่ากับว่าเย่เฉินได้ใช้หัตถ์ของพระเจ้ามาหมุนกลไกไขลานของชีวิตซือเทียนฉีย้อนไปอีก2รอบ นั่นก็หมายความว่านาฬิกาชีวิตของซือเทียนฉีสามารถเดินเพิ่มไปได้อีก2รอบ นี่มันหากไม่ใช่ปาฏิหาริย์จะให้เรียกว่าอะไร บทที่ 444 ถ้าเอาออกมาขายได้ไม่ต้องพูดถึงร้อยล้านเลยต่อให้เป็นพันล้านพวกเศรษฐีชราทั้งหลายก็ต้องแย่งกันมาซื้อแน่ คนเราแก่ตัวไปเงินที่หามาได้จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเงินสามารถซื้อความเยาว์วัยได้พวกเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านก็คงยอมจ่ายทั้งครึ่งของเงินที่มีหรือเกือบทั้งหมดเพื่อแลกกับชีวิตอีก10 ปีหรือ20 ปี เวลามันช่างแพงเสียนี่กระไร ซือเทียนฉีในตอนนี้ก็ตื่นเต้นจนน้ำตาไหลอาบแก้ม ถึงขนาดร้องไห้โฮโฮน้ำมูกไหลออกมาราวกับเด็ก3 ขวบ เขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วส่งวีแชทไปหาเย่เฉินณบัดนาวบอกว่าอาจารย์เย่ครับอาซิกอาซิกฮือฮือ ยาวิเศษของคุณฉันได้กินไปแล้วขอบคุณอย่างมากที่มอบให้ตาแก่อย่างฉัน ฉันยอมรับใช้คุณทุกกรณีอย่างไม่มีข้อแม้ เย่เฉินก็ตอบกลับมาเฉยๆว่ามีสรรพคุณดีก็ดีแล้ว แต่ว่าคุณต้องจำไว้ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนอกจากเสี่ยวจาวนะครับ ทำยาอายุวัฒนะออกมาเช่นนี้จะต้องใช้โสมม่วงอายุ300 ปีมาทำถือว่าล้ำค่ามากว่าแล้วเขาก็เรียกเฉินเสี่ยวจาวหลานสาวที่กำลังบดยาอยู่ห้องข้างๆมาพอเฉินเสี่ยวจาวเห็นซือเทียนฉีก็ตะลึง พลางพูดอย่างตกใจว่าคุณตา คุณตาเป็นอะไรไปคะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าหนุ่มกว่าเมื่อก่อนมาก เหมือนกับในความทรงจำของหนูตอนอายุ10 กว่าขวบเลยค่ะ ซือเทียนฉีก็กล่าวชมอย่างตื่นเต้นว่าโชคดีที่ได้ยาวิเศษของอาจารย์เย่ที่ให้มา อาจารย์เย่บอกว่าสามารถทำให้หนุ่มขึ้น10 ปีอายุยืน10 ปีไม่คิดเลยว่าจะมีสรรพคุณที่อัศจรรย์เช่นนี้ เฉินเสี่ยวจาวก็อึ้งไปแล้วพูดว่าคุณตาคะทำไมยาวิเศษนี้ถึงได้มีสรรพคุณอัศจรรย์อย่างนี้ล่ะคะ มันดูเกินจินตนาการหนูมากเลยค่ะ ซือเทียนฉีก็พูดตัวสั่นๆว่าตาบอกแล้วไงว่าอาจารย์เย่เป็นมังกรแท้ในโลกมนุษย์ไม่ใช่พวกเราจะเข้าใจได้ง่ายๆตาอายุปูนนี้ก็นึกไม่ถึงว่าวาสนาที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือการได้พบกับอาจารย์เย่ พูดไปดังนั้นซือเทียนฉีก็รีบหยิบกล่องเล็กๆที่ใส่ยาวิเศษออกมาจากกระเป๋า ในกล่องนั้นยังมียาวิเศษเหลืออีกครึ่งเม็ด นี่คือยาที่อาจารย์เย่ทำขึ้นครั้งก่อนสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเส้นประสาทและสามารถเสริมความแข็งแรงให้สุขภาพ ครึ่งเม็ดเป็นยาครึ่งเม็ดที่เหลือจากการช่วยรักษาเซียวฉางควรพ่อตาของเย่เฉิน ส่วนเม็ดเต็มๆก็คือยาที่เย่เฉินปฏิเสธการรักษาให้กับเซียวอี้เซียนแล้วเอามาให้กับตนเอง ซือเทียนฉีก็คิดว่าตนเองอายุขนาดนี้แล้วยาเม็ดครึ่งนี้ก็จะเก็บไว้ที่ตัวตลอดเวลาเพื่อใช้ในยามคับขัน แต่ว่าวันนี้ได้มีวาสนาเช่นนี้เขาก็เลยเตรียมการเอายาหนึ่งเม็ดเต็มนี้ให้กับเฉินเสี่ยวจาวหลานสาวตนเอง ดังนั้นซือเทียนฉีก็เลยหยิบเอายาเม็ดนั้นออกมาแล้วพูดว่าเสี่ยวจาวนี่คือยาที่อาจารย์เย่ให้ไว้ครั้งก่อน เดิมทีตาจะเอาไว้ใช้เอง พอพูดถึงจุดนี้ซือเทียนฉีก็มองเฉินเสี่ยวจาวแล้วพูดอย่างจริงใจว่าเสี่ยวจาวเอ้ยแกก็อยู่โทษตาว่าเห็นแก่ตัวเลยนะ เพราะตาอายุมากแล้วคนอายุเยอะมักจะกลัวตายไม่อยากรีบจากพวกแกไป เฉินเสี่ยวจาวก็รีบพูดขึ้นว่าคุณตาคะอย่าพูดแบบนี้สิคะเสี่ยวจาวไม่เคยคิดว่าคุณตาเห็นแก่ตัวเลย ซือเทียนฉีก็ยิ้มยิ้มพูดว่าจริงแล้วในใจตารู้ดีตานั้นเห็นแก่ตัว พูดไปซือเทียนฉีก็เอายาเม็ดนั้นยื่นให้เฉินเสี่ยวจาวแล้วพูดอย่างตั้งใจว่าเสี่ยวจาวตาได้พระคุณจากอาจารย์เย่มากมายตาแก่ขนาดนี้แล้วยังได้มีวาสนาดีๆเช่นนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องดีมากในชีวิตแล้ว ดังนั้นพระคุณนี้ของอาจารย์เย่ตาไม่อาจจะเก็บมันไว้คนเดียว ยาเม็ดนี้ตาให้แกก็แล้วกันแกก็เก็บไว้กับตัวตลอดเวลาแล้วกันนะเอาไว้ใช้ยามจำเป็น เฉินเสี่ยวจาวก็รีบโบกมือปฏิเสธพูดว่าคุณตาคะยานี้คุณตาเก็บไว้เถอะคะเสี่ยวจาวไม่เอาหรอก ซือเทียนฉีก็ตั้งใจพูดตอบไปว่าเสี่ยวจาวฟังตานะเอายานี้ไว้ ตาคนเดียวไม่อาจจะรับบุญคุณนี้ได้คนเดียว แกก็ถือว่าได้ช่วยแบ่งเบาภาระตาก็แล้วกัน พูดจบเขาก็พูดจากใจว่าเสี่ยวจาวเอ้ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกต้องดูแลอาจารย์เย่ให้ดีต่อให้อนาคตตาเสียชีวิตไปแล้วแกก็ต้องดูแลต่อไปไม่เพียงตอบแทนพระคุณของอาจารย์เย่เท่านั้น แต่เพื่อเป็นการสร้างชีวิตของตนเองให้ดีอีกทางหนึ่งด้วย บทที่ 445 เห็นคุณตาพูดอย่างจริงจังเฉินเสี่ยวจาวก็ลังเลสุดท้ายก็รับเอายานั้นมา ครั้งหนึ่งในใจเธอฝันไว้ว่าจะสามารถมียาวิเศษนี้ไว้ได้ไหมนะ แต่ว่าพอคิดถึงว่าคุณตามีอายุมากแล้ว ต้องการยานั่นมากกว่าตนเองดังนั้นเธอก็เลยไม่ได้คิดอยากได้อะไรมาก แต่ทว่าเธอไม่คิดเลยว่าคุณตาจะเอายาวิเศษที่อาจารย์เย่ให้มาให้กับเธอ ดังนั้นพอรับยานั่นมาในใจเธอก็ตื่นเต้นอย่างมากในขณะเดียวกันคำพูดที่คุณตาฝากฝังไว้ก็ดังขึ้นในหัวเธออยู่ตลอดเวลา ดูแลอาจารย์เย่อยู่ข้างกายไปตลอดชีวิตงั้นหรือ ตัวเองนั้นก็ยอมเพียงแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์เย่จะรังเกียจตนเองหรือเปล่า ซือเทียนฉีก็มองความคิดในใจเธอออก แล้วก็ยิ้มเล็กๆพูดว่า เสี่ยวเจาอาจารย์เย่เป็นคนตั้งมั่นในคุณธรรม เพียงเธอยอมรับใช้ดูแลเขาอย่างจริงใจ เขาก็คงจะจริงใจกับเธอเช่นกัน ตาอายุมากแล้วต่อให้จะอยู่ไปต่อได้ก็ไม่เกิน100 ปีเธอยังวัยรุ่นถ้าเธอสามารถอยู่รับใช้ข้างกายอาจารย์เย่ได้ตลอด อนาคตอาจารย์เย่คงจะตอบแทนเธออย่างดี เฉินเสี่ยวจาวก็พยักหน้ารัวๆแล้วพูดว่า คุณตาวางใจเถอะค่ะเสี่ยวจาวทราบแล้ว ซือเทียนฉีก็ถอนหายใจพูดว่า ตอนแรกที่ซ่งหลงวี่มาเชิญตาให้ไปรักษานายท่านซ่งนั้น ตายังไม่ค่อยหายดี เดิมทีอยากจะให้เธอมาคนเดียวแต่ติดตรงที่ตากับคุณท่านซ่งมีบุญคุณต่อกัน หากว่ารักษาเขาไม่หายเขาก็อาจจะไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ ดังนั้นก็เลยตามมาด้วยไม่คิดเลยว่ามาเมืองจินหลิงครั้งนี้จะได้พบกับคนสำคัญเข้า สวรรค์ทรงเมตตาจริงๆ ซือเทียนฉีตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน คนที่นอนไม่หลับทั้งคืนเหมือนกับเขาก็ยังมีนายท่านซ่งอีกคน เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้โชคดีเหมือนกับซือเทียนฉี ตั้งแต่ที่เขาถูกเย่เฉินช่วยจนฟื้นขึ้นมา หลังจากที่ได้กินยาวิเศษที่เย่เฉินให้ไปแล้วนั้น ร่างกายก็ดีขึ้นกว่าตอนที่ป่วยอย่างมาก แขนขาก็มีแรงขึ้นมาแต่เนื่องจากสุขภาพเดิมแย่เกินไป จริงๆ แล้วร่างกายเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรมากนัก พอดีว่าช่วง2 วันนี้เมืองจินหลิงอุณหภูมิลด นายท่านซ่งรู้สึกว่าตนเองจะป่วยไอตลอดเวลาดังนั้นก็เหมือนกับไม่ได้นอนทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นนายท่านซ่งก็ลุกจากเตียงด้วยอาการปวดหัว ไอทั้งคืนจนไม่ได้หลับไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสติสัมปชัญญะก็ไม่ดีทั้งนั้น ตอนที่ออกจากห้องซ่งหวั่นถิงและซ่งหลงวี่ก็ออกไปแต่เช้าแล้ว ทั้งสองคนก็วุ่นวายกับธุรกิจของตระกูล ออกเช้ากลับดึกกันทุกวัน ดังนั้นนายท่านซ่งก็เลยเรียกพ่อบ้าน ลุงวีให้เขาขับรถไปส่งตนเองที่จี้ซื่อถังของซือเทียนฉี คิดว่าอยากจะให้ซือเทียนฉีจัดยามาให้ตนเองสัก2ชุดถ้าหากว่าสามารถจัดยาพวกบำรุงกำลังช่วงป่วยได้มันก็จะดีมากเลย จี้ซื่อถังก็เพิ่งเปิดร้านตอนเช้ามืดรถโรลรอยซ์ก็มาจอดที่หน้าประตูร้านรถที่หรูหราดึงดูดสายตาผู้คนที่เดินผ่านไปมาไม่น้อย จากนั้นนายท่านซ่งที่อายุมากก็เดินลงมาจากรถโรลรอยซ์ด้วยการพยุงของลุงวี รอบข้างของทั้งสองคนยังตามด้วยบอดี้การ์ดอีก4คนคนพวกนี้เป็นยอดฝีมือที่นายท่านซ่งหามาเป็นบอดี้การ์ด นายท่านซ่งเดินได้2ก้าวก็หยุดแล้วไอจากนั้นก็เดินต่อ ลุงวีก็พยุงอยู่ข้างๆในขณะเดียวกันก็ลูบหลังไปด้วยปากก็พูดอย่างเคารพว่านายท่านครับในเมื่อร่างกายไม่ดีก็ควรอยู่พักที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาเชิญหมอเทพไปรักษานายท่านที่คฤหาสน์เอง ไม่ได้หรอกนายท่านซ่งโบกปัดพูดว่าซือเทียนฉีเป็นคนทะนงตนแถมยังเป็นหมอที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมีคนใหญ่คนโตมากมายก็ยังเชิญเขาไม่ได้ อาการเล็กน้อยของฉันเช่นนี้จะให้เขาไปรักษาถึงที่บ้านได้อย่างไร ลุงวีก็ตอบว่านายท่านครับใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิด10รอบของนายท่านแล้วนะครับท่านก็อาวุโสมากแล้วทำไมจะต้องออกหน้าด้วยตัวเองล่ะครับ